แยกออกแยกออกไหนคนอยู่ที่ตรงไหนคนเดียวแยกออกได้ตั้งเยอะแยะพอเสร็จแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายไม่เห็นมีอะไรเพราะฉะนั้นการแก้การแก้ไม่ให้มีคนเนี่ยเราต้องปฏิบัติธรรมแล้วก็ให้เห็นอนิจจังคือความไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่เที่ยงเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเที่ยง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดทุกขัง ไม่อยากให้ผมงอกไม่อยากให้ฟันหลุดไม่อยากให้หนังเหี่ยว มันก็เลยเป็นทุกขังแหละเนี่ยมันเป็นทุกขังพอดูกระจกทีหนึ่งทุกทีหนึ่งดูกระจกทีหนึ่งทุกทีหนึ่งแต่มันเรื่องอะไรพอดูกระจกก็ไปภาวนาไม่ใช่กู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 เออก็ทาไปที่ทาแป้งทาปูนทาปากทาเปิดก็สังคมก็เป็นอย่างนั้นแต่เสร็จแล้วไม่ใช่กูไม่ใช่กูนี่พอไปเห็นว่าโอ้นี่ที่ข้างตามันจักอีกามาเกาะแล้วอ๋อเป็นไปเป็นทุกข์มันก็จ้างมันกีตาอีกามันมาสักฝูงนึงก็มาที่เชิญเชิญเชิญนี่ไปแล้วไปเป็นทุกข์มันทำไมเห็นไหมนี่คือการปฏิบัติให้เห็นอนิจจัง ให้เห็นทุกขังให้เห็นว่ามันไม่มีตัวตนอนัตตา อนัตตามันว่างจากตัวตนนี่ทีนี้ให้เห็นที่ไหนเห็นที่จิตเห็นจริงๆต้องเห็นที่จิตเห็นที่กายก็ต้องไปเห็นที่จิตเห็นภายนอกต้องไปเห็นที่จิตทีนี้ต่อไปก็จะเห็นจิตเห็นจิตโอ้จิต เป็นอนิจจังจริงๆจิตเกิดจิตดับจิตว่างจากตัวตนที่ถ้าในภาษาพระนะภาษาพระเรียกว่าอนิจจานุปัสสี เห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ อนิจจังนะวิราคาวิราคานุปัสสี เห็นความจางคลายคือเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายอยู่เป็นประจำโอ้ยเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายของเรามันมีแต่สกปรกทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรสะอาดเลยไม่อาบน้ำดูสักสามวันนี่วันเดียวก็ยังไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วมันมีแต่สิ่งสกปรกทั้งนั้นเลยนี่เรียกว่า อนิจจานุปัสสีวิราคานุวิราคานุปัสสีมันน่าเบื่อหน่ายที่นี่พระในสมัยพระพุทธกาลนะพระพุทธเจ้าสมัยพระพุทธเจ้า ท่านก็เจริญ วิราคานุปัสสีคือเรียกว่าเจริญอสุภะอสุภกรรมฐานเห็นคนอื่นก็เปื่อยเน่าเห็นตัวเองก็เปื่อยเน่าเห็นโอ้โอ้มันเบื่อหน่าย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 เหมือนกับว่าเอางูตายนะงูตายที่มันเน่าแล้วนั่นแหละเอามาพันคอ ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนก็เหมือนกันเนี่ยเรานี่มีแต่เน่าเห็นไหมถ้าไม่อาบน้ำเนี่ยมันมีแต่เน่าต้องอาบต้องถูต้องซักต้องล้างต้องหาสบู่ของหอมอะไรมาปกมาปิดเน่าทั้งนั้นเลยข้างในเพราะข้างในมันเน่ามันเลยออกมาข้างนอกมันก็เน่าออกมาทางตรงนั้นก็เน่าทางนั้นเลยเห็นไหมนี่ก็เลยเบื่อหน่ายผู้ปฏิบัติธรรมจะต้อง เห็นร่างกายนี่มันเหมือนกับว่ากระสอบเหมือนกระสอบใบหนึ่งอ่ากระสอบพลาสติกสมัยนี้ไม่เอาอย่าเอากระสอบจูดเลยเอากระสอบพลาสติกเสร็จแล้วก็ใส่ไอ้ซากศพที่มันเน่าๆนั่นแหละใส่เน่าๆลงไปอ่าอะไรอ่ะอ่าร่างกายก็คือกระสอบแล้วก็ใส่อะไรลงไปใส่เนื้อหมูลงไปใส่ผักลงไปใส่เครื่องลงไปเนื้อวัวลงไปใส่ปลาลงไปใส่กุ้งลงไปใส่อะไรลงไปโอ้ยเห็นไหม มันเน่าไอ้ทีนี้มันเน่าเลยเหมือนกันเลยในพุงใน ท้องในไส้ของเรามันมีแต่ของเน่าของเน่าของเน่า นี่เรียกว่า อนิจจาวิราคานุปัสสีน่าเบื่อหน่ายร่างกายนี้น่าเบื่อหน่ายนี่น่าเบื่อหน่ายเลยวิราคานุปัสสีนิโรธานุปัสสีเพราะปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด มีนิโรธขึ้นมานิโรธคือตัวดับ เมื่อมีตัวดับขึ้นมาก็เลยดับที่นิโรธานุปัสสีอะไรเกิดขึ้นมาก็ดับเกิดขึ้นมาก็ดับเกิดขึ้นมาก็ดับความทุกข์เกิดขึ้นมาไม่ได้ราคะเกิดขึ้นมาก็ดับโทสะเกิดขึ้นมาก็ดับโมหะเกิดขึ้นมาก็ดับนี่ดับเรียกว่าดับนิโรธานุปัสสีดับอยู่เป็นประจำเลยอะไรเกิดก็ดับมันเสีย เอาน้ำคือนิโรธมาดับมันเสียน้ำนิโรธคือน้ำปัญญานี่ดับมันเสียนิโรธานุปัสสีปฏินิสสักขานุปัสสีคืนทีนี้คืนให้ธรรมชาติทั้งหมดนั่นแหละคืนให้ธรรมชาติไม่ใช่ตัวกูไม่ใช่ของกูเลยมันโง่มาถึงขนาดนี้เชียวหรือบอกตัวเองโง่ถึงขนาดนี้เชียวหรือบอกตัวเองว่าอย่างนั้นนี่ต่อไปมันก็จะเห็นพอเห็นเสร็จแล้วก็อยู่ไปอยู่ไปเพื่อใครเพื่อคนอื่นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเห็นไหมแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ช่วยเหลือผู้อื่นไหมนั่นคือพระเมตตาคุณของพระองค์หลวงพ่อบอกว่าพระปัญญาคุณคุณของพระพุทธเจ้าคือพระปัญญาแล้วก็เมตตาเมตพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณ ปัญญาของพระองค์ไม่ใช่ไปสอนพิเศษว่าอ๋อนี่คนนี้เศรษฐีคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้เอาเงินพิเศษพระองค์ไม่เคยไม่เคยเลย นั่นคือว่าปัญญาที่บริสุทธิ์เรียกว่าพระปัญญาคุณทีนี้พอข้อที่สามเรียกว่าพระเมตตาคุณหรือพระมหากรุณาธิคุณนั่นคือคุณของพระพุทธเจ้ามีสามคุณแต่คุณอันแรกนะคือพระปัญญาคุณประเสริฐที่สุดทีนี้เราปฏิบัติเราต้องการอะไร เราต้องการพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้าฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดเมื่อเรามีพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้าหรือของพระอรหันต์เข้ามาอยู่เมื่อไหร่ เราก็จะมีเมตตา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 นี่เห็นไหมจะมีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นนี่มีแต่เมตตาทั้งนั้นเลยนี่นี่จะเป็นใครก็ได้จะมีแต่เมตตาทั้งนั้นเลยแต่เมตตาที่ประกอบด้วยพระปัญญาคุณคือตัวต้นนี่ต้องเป็นปัญญาคุณก่อนไม่ใช่เมตตาว่าโอ้ยเมตตาคือความสงสารไม่ใช่สงสารต้องมีปัญญาถ้าไม่มีปัญญาเจ๊งเหมือนกันสงสารเนี่ยสงสารต้องมีปัญญาคุณมีปัญญาคุณของพระพุทธเจ้า ในพระเมตตาคุณในบริสุทธิคุณก็ต้องมี พระปัญญาคุณเหมือนกันนี่คือปัญญาของพระพุทธเจ้าทีนี้อย่าง อาม่าเจ้าแม่กวนอิมอาม่าเจ้าแม่กวนอิมก็คือปางหนึ่ง เรียกว่าคือเมื่อ ลูกของกษัตริย์ไปปฏิบัติเสร็จแล้วก็ได้พระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้านั่นแหละและท่านก็มีเมตตามากนั่นก็คือปางหนึ่งที่นี่ถ้าถามว่าอาม่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นใครไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายคือธรรมะที่เป็นพระเมตตาคุณมาแรงก็เลยไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินอะไรเห็นไหมนั่นเนี่ยเพราะว่าปัญญาคุณพระเมตตาคุณพระมหากรุณาธิคุณหรือว่าพระบริสุทธิคุณ ในพระพุทธเจ้า ทีนี้ในพระอรหันต์ทั้งหลายก็เหมือนกันแหละเหมือนกันถ้าเราไปปฏิบัติไปถึงจุดนี้แล้วอู้ยมันก็จะช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยจะช่วยเหลือผู้อื่นจะยากลำบากยังไงก็ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเพราะว่าช่วยเหลือตัวเองแล้วต้องช่วยเหลือผู้อื่นทีนี้เรามีหน้าที่เพียงสองอย่างเท่านั้นนะ หนึ่งช่วยเหลือตัวเองสองช่วยเหลือผู้อื่นแต่นี้เราถังวัตถุหมดเลยทำกันจนตายก็ไม่รู้จักพอนี่ไม่พอเลยนี่ช่วยในเรื่องทรัพย์สมบัติไม่พอแต่ว่าถ้าธรรมะไม่ตาย ธรรมะนี่ไม่ตายธรรมะธรรมโมหะเวรกติธรรมจาริงผู้ปฏิบัติธรรมธรรมนั่นแหละจะรักษาธรรมนั่นแหละจะช่วยเหลือผู้นั้น อ่า อ่าใครที่ตั้ง หลวงประดิษฐ์มนูธรรมนะ ที่ของที่ตั้งธรรมศาสตร์นะ ท่านก็โน่นที่ไปอยู่เมืองนอกแต่แล้วท่านก็รู้จักกันดีกับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสที่เออท่านอาจารย์ช่วย เอาอะไรที่ดีๆให้ท่านหน่อยเถอะ จะเป็นก็ก็ท่านปฏิบัติธรรมก็ไม่เอาแล้วเรื่องของขลังอะไรของท่านอาจารย์พุทธทาสก็ไม่มีท่านก็เลยเขียนไปว่าธรรมโมหเวรกติธรรมจาริงธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมนี่ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือธรรมะจัดสรรพอเสร็จแล้วหลวงประดิษฐ์ท่านเสียชีวิตท่านเสียชีวิตท่านก็ทำงานพอทำงานไปนั่งนั่งบนโต๊ะค่อยๆค่อยๆค้อมลงไปค้อมลงไปค้อมลงไปก็หมดลมจบเห็นไหม ไอ้เราอ่ะคนที่ฆ่าวัวก็ร้องออกวัวคนที่เชือดคอหมูก็กุ้ยกุ้ยกุ้ยอยู่อย่างนั้นนี่เห็นไหมนี่คนที่เชือดคอไก่ก็ปอกปอกปอกนี่อยู่อย่างนั้นนี่อาธรรมอาธรรมนั่นคืออาธรรมทีนี้เราจะเห็นว่าธรรมะนี่จะจัดสรรอาธรรมก็จัดสรรเหมือนกัน อาธรรม จัดสรรกับคนชั่ว ธรรมะจัดสรรคนปฏิบัติธรรมอะไรก็คล่องแคล่วไปหมดคนปฏิบัติธรรมแต่ว่าคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมโอ้ลูกก็ไปทางหนึ่งสามีก็ไปทางหนึ่งภรรยาก็ไปทางหนึ่งอ้าว ไปโทษใครทีนี้เพราะไม่ปฏิบัติธรรมไหว้พระไม่เอาสวดมนต์ไม่เอากูไม่ยุ่งกับพระกูไม่ไปวัดไปไม่เห็นได้อะไรเลยเอาเชิญตามสบายถ้าอย่างนั้นเนี่ยบางคนก็ไปโง่โง่ไปวัดหลวงพ่อแล้วไปถึงหลวงพ่อหลวงพ่อดูดวงเป็นไหมเป็นเป็นโยมดูเป็นแค่ดูยังไงอ้อหลวงพ่อนี่ดูได้แค่สองดวงดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ <laughs> นี่ถ้ามันรู้แล้วรู้รอดทันทีเนี่ย เนี่ยหลวงพ่อดูได้สองดวงเพื่อนก็ดูได้ดวงเดียวแค่นั้นเองหลวงพ่อสองดวงเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเข็ดแหละโดนที่วัดหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อจะพูดอะไรตรงไปตรงมาพูดเรื่องจริงคิดยังไงพูดอย่างนั้นแต่ว่ากรองเรียบร้อยแล้วกรองมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคนอย่างนั้นก็ต้องเล่นอย่างนั้นคนอย่างนั้นก็ต้องเล่นอย่างนั้น เห็นนี่คือต้องเล่นแบบเซนมั่งนี่เรียกว่าแบบเซนแบบนิกายเซนเนี่ยต้องเล่นกันอย่างนั้น เอาทีนี้ โอ้ เวลามันก็ไปของมันเรื่อยๆ นี้เรา จะว่ายังไง นี่เวลามันก็ สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว มันก็เป็นอันว่าเอาพอ คร่าวๆพอนะโยมไปศึกษา ศึกษาหนังสือมั่งดูในเว็บไซต์ของหลวงพ่อนะมันมีเยอะแยะแหละ เว็บไซต์สวนยินดีธรรมอ่ะมีมีเยอะหนังสือก็ใครยังไม่มีก็หาเงินไปซื้อเอาเอง ที่ร้านนายอินน่ะมีทุกร้านไม่ใช่กูอ่าไม่ใช่กูเขาขายไม่แพงหรอกเล่มร้อยห้าสิบห้าบาทเอง แต่ถ้าไปที่วัดหลวงพ่อให้ฟรี ให้ฟรีอ่าแล้วก็ให้หลายเล่มมีหนังสือหลายเล่มแล้วมีแผ่นซีดีด้วย ถ้าวันที่เก้าใครจะเอาไม่ใช่กูก็ไปที่โรงพยาบาลกลางเนี่ยวันที่เก้าเวลาเท่าไหร่สุภกิจ อ้าวบ่ายสองโมงสองโมงบ่ายสองโมงสองโมงครึ่งตรงนั้นแหละพอมาพูดหาเงินให้โรงพยาบาลเขา หลวงพ่อเองก็ลงไปแสนหนึ่งเงินที่ได้ได้มานั่นแหละไม่ได้เอาไปให้ญาติให้ญาติโกโหติกาหรอกเอามาใช้อย่างนี้แหละให้ผู้สูงอายุให้ทุนการศึกษาแพทย์ให้ทุนการศึกษาเด็ก ให้ให้ไม่ได้ให้อย่างเดียวให้อย่างเดียวมันเกิดมาเพื่อให้นี่ก็เลยต้องให้ ไม่อย่างนั้นเราจะเป็นหนี้บุญคุณเป็นหนี้บุญคุณของแผ่นดินเป็นหนี้บุญคุณของโลกเป็นหนี้บุญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ฉะนั้นเราก็ต้องให้เพราะพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ให้อริยสงฆ์สาวกท่านก็เป็นผู้ให้อย่างไม่ให้อะไรแล้วให้ธรรมะอย่างที่หลวงพ่อให้ฉะนั้นญาติโยม ปฏิบัติศีลห้า เมื่อญาติโยมไหว้พระทำวัดเย็นศีลห้าจะต้องรับทุกวันเรียกว่าวิรัตศีลห้าปานาตินากาเมมุสาสุราเนี่ยให้ชวนลูกชวนหลานไปเอาไม่ต้องอายไม่ต้องอายตอนแรกก็จ้างมันมั่งตอนแรกๆจ้างมันมั่งตอนต่อไปก็ไม่ต้องจ้างแล้ว พอมันชินแล้วไม่ต้องจ้างนี่เรียกว่ามีศีลนะเสร็จแล้วก็เริ่มที่จะสมาธิศีลเนี่ยมันมีหนึ่งเรียกว่าอุปาทานศีลพอรับศีลเนี่ยอุปาทานเนี่ยโยมแปลว่าอะไรยึดมั่นถือมั่น อุปาทานศีลเนี่ยยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองได้รับศีลแล้ววันนี้สบายแล้ว แปลว่าอะไรข้อหนึ่งไม่รู้ข้อสองอะไรไม่รู้นี่แล้วมันจะได้อะไรอย่างนั้นก็เรียกว่ารับศีลด้วยความยึดมั่นถือมั่น ทีนี้เราเรียกว่าสมาทานศีลถ้าสมาทานศีลเป็นยังไงสมาทานก็คือเราเอามาปฏิบัติแล้วก็เราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ขาดถ้ามันขาดลงไปโอ้ยมันไม่สบายใจมันรู้สึกไม่สบายใจเลยนี่ งั้นเรียกว่าต้องทำให้มันชินทุกอย่างให้มันชินแล้วก็ให้มันเป็นนิสัยทีนี้ต่อไปก็เรื่องของสมาธิเมื่อเราทำสมาธิก็จะเกิดปัญญา ถ้าไม่ทำสมาธิ นั่นปัญญามันจะเกิดที่ไหนปัญญามันซื้อไม่ได้มีเงินมีทองก็ซื้อไม่ได้แต่ถ้ามีปัญญาปัญญาสามารถที่จะดับ สามารถที่จะดับสามารถที่จะฆ่ากิเลสตัณหาอุปาทานอะไรได้หมดต้องใช้ปัญญา ฉะนั้นปัญญานี่เป็นสิ่งสูงสุดเราปฏิบัติเพื่อที่จะได้ปัญญาเราฟังก็เพื่อที่จะได้ปัญญาเราไปคิดก็เพื่อที่จะได้ปัญญาเราเอาไปภาวนาว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูก็เพื่อที่จะได้ปัญญานี่มันจะได้ปัญญา ถ้าเราปฏิบัติจริงมันจะได้ปัญญาแต่ถ้าเราไม่จริงมันก็ไม่ได้มันก็แค่นั้นแค่นั้นเองแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นให้โยมขยันกันให้มากๆขยันภาวนาอยู่ข้างในนู่นภาวนาอยู่ข้างในสมมติเรามีแผ่นซีดีหลวงพ่ออย่างเนี้ยเอาก็เปิดที่ในรถขับรถไปพรางอะไรไปพรางรถติด ชั่วโมงหนึ่งตกนรกชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเรามีซีดีเราฟังธรรมะไปได้ชั่วโมงหนึ่งโอ้สบายสบายมากอย่างนั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละนรกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจมันไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกใต้ดินก็ขุดจนจะทะลุแล้วบนฟ้าก็ไปถึงดาวอังคารแล้วก็ไม่พบสวรรค์สักทีหนึ่งคนโบราณเขาจึงบอกไว้ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจที่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่ไหนตอนไหนที่เราโง่ตอนไหนที่เราร้อนใจ ตอนไหนที่มันเกิดความอยากขึ้นมาเกิดความโลภขึ้นมานั่นเปรตอสุรกายนรกเดรัจฉานอยู่ในนี้ทางนั้นเลยไปหาเถอะพอโกรธขึ้นมานรกเข้าไป กลุ่มเต็มแล้วร้อนใจแล้ว เกิดความโกรธขึ้นมาพอเกิดความโลภขึ้นมาปากเท่ารูเข็ม ท้องมันเท่าภูเขานั่นมันไม่อิ่มความโลภเนี่ยมันไม่อิ่มเท่าไรเท่าไรก็ไม่มีคำว่าพอมีแต่ว่าไม่พอไม่พอใครพูดอะที่ว่าไม่พอตัณหาทางนั้นเลยมันพูดตัณหามันพูดต้องการนั้นต้องการนี้ต้องการนู้นพูดไม่พอไม่พอนั่นคือโลภะโลภะเป็นเปรตตัวหนึ่งเป็นเปรตที่ว่าปากเท่ารูเข็ม แล้วก็ท้องมันเท่าภูเขาเนี่ย ท้องมันเท่าภูเขากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเป็นเปรต ทีนี้เป็นอสุรกายนะกลัวกลัวกลัวขึ้นมาถ้ากลัวขึ้นมาเมื่อไรกลัวผีกลัวสางกลัวโน้นกลัวนี้โอ้อสุรกายเกิดแล้วที่จิตของตัวเองอ่าทีนี้เดรัจฉานเดรัจฉานโง่โง่เดินสะดุดแล้วก็ไปโกรธหัวแม่ตีนตัวเองหัวแม่เท้าไม่ไปโกรธมันทำไมอ้อกูอยากโง่ก็ สะดุดมันไม่พออ่าก็ใส่ยาให้มันเสียมันก็จบแค่นั้นแหละแล้วไปโกรธทำไมไปตกนรกอีกโง่แล้วยังแถมนรกเข้าไปอีกนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจให้ทุกท่านปฏิบัติแล้วดูที่จิตของตัวเองว่าถ้าโกรธทีหนึ่งก็นรกทีหนึ่งถ้าโลภทีหนึ่งก็เป็นเปรตทีหนึ่งถ้าหากว่า โง่ทีหนึ่งก็เป็นสัตว์เดรัจฉานทีหนึ่งถ้ากลัวทีหนึ่งก็เป็นอสุรกายทีหนึ่งแล้วมันเป็นกันไม่ไหวทีนี้มันเกิดวันไม่รู้กี่ครั้งเนี่ยเราก็ต้องระวังระวังนี่คือการปฏิบัติธรรมแต่ถ้าหากว่าเรา ภาวนาอยู่ว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูให้อยู่หมัด เสร็จแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้เลยเปรตก็ไม่มานรกก็ไม่เข้าเดรัจฉานอสุรกายไม่เข้ามาเลยไม่เข้ามาเลยพอมืดมืดพอมืดมืดอย่างวัดหลวงพ่ออย่างนี้พอคิดว่ากลัวผีมึงมาเลยมาตัวเท่าไหนตามึงแค่ไหนมาเลยกูจะดูมึงอ่านี่แหละมาที่นี่คือเราอยากกลัวพอเรากลัวเราเป็นอสุรกายทันทีเลยนี่จิตนั่นแหละจิตนั่นแหละเป็นทันทีเลยเนี่ยโลภก็อย่าโลภโกรธก็อย่าโกรธโง่ก็อย่าโง่มันโง่ดังนั้นเนี่ยเพราะเราไม่ได้ฝึกจิตนี้แต่เราปฏิบัติธรรมคือเราฝึกจิต เราฝึกจิตให้จิตของเราเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็งแล้วก็เกิดปัญญาขึ้นมาพอเกิดปัญญาขึ้นมานั่นแหละเราก็ไม่กลัวตายไม่กลัวแก่ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวความทุกข์เพราะเรามีตัวดับแล้วจะไปกลัวอะไรมันนี่และญาติโยมทั้งหลายขอให้ญาติโยมทั้งหลายทุกคน ได้มาฟังที่นี้ไปปฏิบัติธรรมให้ต่อเนื่องเมื่อปฏิบัติแล้วธรรมะก็จะจัดสรรท่านจัดสรรครอบครัวของท่านให้มีความสุขให้มีความเจริญให้มีความก้าวหน้าขอธรรมะจงเกิดในจิตในใจของทุกทุกท่านจงทุกทิพาราตีการเตือน
เอาโยมรับพรนะ สุดท้ายของพรนะลงว่าอายุวันโนสุขังพลังโยมไม่เข้าใจอีก อายุนะคืออายุยืน อายุยืนหมื่นปีล้านปีเป็นล้านล้านปีคือคนนั้นไม่ต้องตายแล้ว แล้วมันอายุที่ไหน อายุที่ของเรานี่มันปลอมทางนั้น โลกมันหมุนเห็นไหมพอหมุนเกิดกลางวันกลางคืนขึ้นมาเราไปเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เราอายุเท่านั้นแล้วเท่านี้มันไม่ใช่ นั่น มันเป็นมายา อายุที่เป็นมายา แต่เราปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะรู้เพื่อที่จะได้อายุจริง พอพอได้อายุจริงเห็นไหมอมตะ ไม่ตาย ไม่ตายอายุจริงเราไม่ตายอมตะ ความสงบเย็นมันตายที่ไหน มันไม่ตายเนี่ยมันสงบเย็นอยู่ภายในคือเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเลย โลกนี้มันจะเกิดมันจะพังมันจะ แตกมันหน้าที่ของโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นั้นจะเป็นอะไรก็เป็นไปแต่ว่าความสงบเย็นนั้นยังอยู่ ตลอดไป ฉะนั้นความสงบเย็นนั่นแหละคืออมตะเรียกว่าน้ำอมตะไม่ตายนี่อายุทีนี้คนที่ไม่กลัวตายเนี่ยเขาก็แจ่มใสถึงหน้าตาไม่สวยเขาก็แจ่มใสเพราะในจิตของเขาแจ่มใสวันนะ มีวันนะแจ่มใส ให้คุณใส่เพชรมาสักเท่าข้อมือมันก็ไม่แจ่มใสถ้ายึดมั่นถือมั่นนะนี่เห็นไหมไม่แจ่มใสหรอกใส่ชุดไหมมันราคาสี่ห้าหมื่นก็ ไม่แจ่มใส ไม่แจ่มใสทางนั้นแต่ถ้าคนที่ไม่ไม่กลัวตาย พอไม่กลัวตายหน้าตาก็แจ่มใส มีวรรณะและมีความสงบเย็น มีความสุขไม่ใช่สุขฉาบฉวยสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ฉาบฉวยนี่คือสุขปลอมไม่ใช่สุขจริง สุขจริงเนี่ยนิพพานังปรมังสุขขัง ความสงบเย็น ชื่อว่าพระนิพพาน คือความดับนิพพานแปลว่าดับคือดับกิเลสตัณหาดับแล้วสงบเย็นมีความสุขมันเย็นมันสบายบอกไม่ถูกว่ามันเป็นอะไรมันจะนิ่ง ดูอะไรก็ดูไปที่อะไรก็ดู ข้างในจะนิ่งไม่เข้าไปยินดีไม่เข้าไปยินร้ายไม่อะไรมันจะนิ่งอยู่ข้างในสบายนั่นออกมาอย่างนั้นนั่นเรียกว่าอมตะอมตะไม่ตาย นั่นคือความสุขอายุวรรณะสุขะสุขะ สุดท้ายก็คือพละพละคือกำลัง เราภาวนาครั้งหนึ่งเพิ่มกำลังเข้าไปที่หนึ่งเพิ่มกำลังเข้าไปที่หนึ่งนี่พลังพลังจิตพอเพิ่มพลังจิตก็พิจารณาทีหนึ่ง